สวัสดีครับพบกับพี่อ๋อนะครับ เดี๋ยวเราพา เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่นิ่มนะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่นิ่มนะจะดูคลิปนี้อยู่เนาะเดี๋ยวพี่อ๋อจะพาไปดู ห้องน้ำนะ ห้องน้ำที่ ผู้ใหญ่นิ่มได้ทำกฐินมานะครับได้ทำกฐินมาจุดประสงค์ของผู้ใหญ่นิ่มคือ ทำปูกระเบื้องห้องน้ำเนาะปูกระเบื้องห้องน้ำ ห้องน้ำหลังใหม่นะครับ ที่อยู่ด้านล่าง ไปพาไปดูนิดนึง นี่พูดถึงนะถ้ามีงานข้างหน้านะคนเฒ่าคนแก่เดินลงมาไม่ได้นะครับ พี่แคทก็เลย อยากจะเอาห้องน้ำด้านบนเอาไว้เนาะแต่ว่าบูรณะนิดนึง เปลี่ยนหลังคาใหม่ทาสีใหม่เปลี่ยนเป็นชักโครก แล้วก็ปูกระเบื้องเนาะ พี่แคทขอเป็นเจ้าภาพเองนะครับเดี๋ยววันที่ วันจากวันที่เราปูกระเบื้องห้องน้ำนี่เสร็จ แล้วก็พระศิวลีเสร็จ เราก็จะทำตามจุดประสงค์ของพี่แคทนะครับเราจะ บูรณะห้องน้ำด้านบนใหม่ อ่ะมาเปลี่ยนนิดนึงครับช่างกลับแล้ว พี่ นี่ไงเป็นไง เสร็จแล้วนะครับหนึ่งห้องนี่ สุดหรูเดี๋ยวเปิดไฟนิดนึง เดี๋ยวดูดิ จะโอเคไหม แสงโอเคไหม เดี๋ยวดูแสงนิดนึงครับ นี่ครับ สวยไหมสวยนะครับผมว่า เพราะผมเลือกเอง นี่ บ้านพี่ออกก็จะเอาแบบนี้ละมั้งนี่นะสวย เข้ากันเข้ากัน ห้องแรกเสร็จแล้ว นี่กำลังจะปูด้านนอกอีกหรือเปล่า นี่ครับนี่ครับ ใช้ได้ใช้ได้ ตามจุดประสงค์ของ เอฟ ซี ผู้ใหญ่นิ่มเลยนะครับต้องการ ได้กระเบื้องโอ้จริงๆนะครับมี เอฟ ซี ท้วงมาว่าไม่มีสายชำระนะครับเดี๋ยวเราจะซื้อมาติด ปกติถ้า ถ้าเรารู้ล่วงหน้านะครับเราจะฝังท่อเนาะ เราจะฝังท่อไว้ด้านนอกนะครับเอาไว้ด้านนอก แต่นี้มันก็ เราไม่คิดว่าจะมี เอฟ ซี มุงปูกระเบื้องเนาะก็เลยทำให้ผู้ใหญ่นิ่มทำให้ผู้ใหญ่นุ่นทำแบบนี้เลย สวยงามนะครับสวยงามไหม ลายสวยนะครับ กันรื่นนะครับกันลื่นขอโทษนะครับนี่กันลื่น ตอนนี้เหยียบไม่ได้เขาน่าจะปูเสร็จเมื่อสักครู่อีก สุดยอด ห้องนี้กำลังทำไงอ๋อห้องนี้กำลังก็เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้ว ห้องนี้ก็เริ่มแล้ว สุดยอด ปูกระเบื้องผนังเนี่ยจะคนละราคากับพื้นนะครับ อืม เป็นไงล่ะ แจ่ม อืมนะครับ จะประมาณนี้ ก็ได้ไปแล้วหนึ่งห้อง สวยๆ เข้ากัน เดี๋ยวทาสีอีกหน่อยครับ เดี๋ยวสีเหลืองมาทาอีกหน่อย หาสีเหลืองมาทา อืมนะ โครก ก็จะประมาณนี้ ทำเอฟอัปเดตให้ดูต่อ เนี่ยถึงเวลาหน้าแล้งเนี่ยน้ำจะไม่ค่อยไหลนะครับ บนวัดเนี่ย ลำบากเรื่องน้ำนะครับ สุดยอดสุดยอดเริ่มแล้ว เดี๋ยวพาไปดูน้ำนิดนึงครับ น้ำของชาวบ้านแทบจะไม่มีใช้เลยนะครับเนี่ย ถ้าเป็นหน้าแล้งขึ้นมาแล้ว ก็เลยจะ ดูงบประมาณที่เหลือ ว่าจะพอที่จะได้ เจาะน้ำบาดาลไหม ชาวบ้านไม่ได้ใช้นะครับเนี่ยถ้าไหลแบบเนี้ย เนี่ยดูครับ น้ำจากบนภูเขานะครับเนี่ย ถ้าไหลแบบนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ดูครับหมดบ่อไปแล้วมั้ง น่าจะหมดบ่อแล้วนะ ปกติหน้าฝนน่ะจะไหลเต็ม แป๊บเดียวครับเต็มแท้งนี้เลยนะครับ อันนี้แทบไม่มีน้ำเลย ก็อาจจะเราดูงบประมาณนะครับเราดูงบประมาณว่าจะเจาะน้ำให้ ได้ใช้ทั้งชาวบ้านด้วยนะครับได้ประโยชน์ร่วมกัน ได้ประโยชน์ร่วมกันเลยนะครับชาวบ้านก็จะได้ใช้ตัวนี้ด้วยแล้วก็ ทางวัดก็จะได้ใช้ด้วย เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆนิดนึงข้างหน้าเราได้ดูบ่อยเลยเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังนิดนึงครับ ด้านหลังของ บริเวณวัด ที่เรากำลังทำกุฏิกันอยู่ว่า สวยงามนะครับนี่สวยงาม จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ด้านหลังเลย เรามีโครงการใหญ่อีกนะครับ จะทำเป็นจุดชมวิวอีกนะครับ จุดชมวิวอีก แต่มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับ ท่านบอกว่า ถ้าธุรกิจสำเร็จนะครับ ท่านจะมาทำให้เลยนะครับ ไม่ต้องบอกนะครับว่าใครเนาะ รู้กันอยู่ครับ <laughs> ผู้ใหญ่ใจดีของเรา เราจะทำจุดชมวิวนะครับ บูรณะวัดนี้ให้ ดูต้นไม้ครับ อุดมสมบูรณ์มากเลย ต้นประดู่ต้นมะเริ่มเลย นี่ฮะ ส่วนเราจะไม่ค่อยจะตัดต้นไม้ออก เอาเฉพาะตรงที่จำเป็นจะเป็นตัดต้นเล็กๆออก นี่ฮะ กุฏิหลังใหม่พระอาจารย์ เราเห็นออกมาปุ๊บจะสวยกว่านี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นบริเวณวัดเท่านั้นครับ เดี๋ยวจะพาไปดูฝาย กว้างขวางมาก นี่ฮะ ที่หลังใหม่จะหันหน้า หันระเบียงออกมาทางนี้ด้วย จะเป็นระเบียง มีมุมอีกมุมนึงนะครับ ตรงนี้ก็คงจะยังไม่ได้มุง เพราะมันต้องยิงเชิงชายให้เสร็จก่อน ตอนนี้กำลังทำ นั่งร้านอยู่ครับ กำลังต่อนั่งร้านออกมา ตรงนี้ก็จะเป็นทาง นี่อีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่ง จุดชมวิว <laughs> กุฏิพระ ยอด ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ